กินข้าวกับมิกกี้ครับ
ข้าวนี้ดีครับ
อร่อยมากเลย
อร่อย
แม่จ๋าบัดข้าวให้ครับบอกสิ
พี่ตา
ข้าวให้ครับ กินข้าวกับมิกกี้นะครับ เร็วๆเรียกเร็วๆ ช่างมันเถอะลูกกินอันใหม่ กินข้าวกับมิกกี้ครับบอกสิ
ข้าวกิน
อร่อยมากเลยครับ กินดีๆกินดีๆเร็วๆ
อุ้ย
ข้าวตักใส่ข้าวตักดีๆกินดีๆลูกเข้าปาก ขยับเข้ามาอีก นั่นแหละโอเค ตักดีๆ ตักอย่างนี้ ไงเป่าด้วย เก่งมากเลยโอเค อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
ครับ
โอเค มากินข้าวกับน้องมิกกี้นะ บอกเร็วๆ กินข้าวกับน้องมิกกี้ครับ
ข้าวเหนียวมิกกี้ค่ะ
เป่าด้วยเป่าก่อน โอ้เก่งมากเลย แซ่บไหม แซ่บไหมคะ
เรียบ
แซ่บไหมคะ
ครับ
โอเคเก่งมากเลยลูก กินดีๆครับ ไม่จับตักให้ไม่จับอันนี้โอเค เป่าก่อน เก่งมาก
ค่ะ
อ่ะยิ้มหวานดิยิ้มหวานแต่ท่านผู้ชมที่นู่นยิ้มตรงนู้นยิ้มหวานสิ อร่อยไหม
ไป
อร่อยครับ มากินกับน้องมิกกี้ ชวนดิ
น้องมิกกี้ค่ะ
ชวน FC สิ กินข้าวกับน้องมิกกี้ครับบอกสิลูก บอกสิ เร็ว
อาทิตย์บอกดีเข้าครับ
กินข้าวกับน้องมิกกี้ครับพูดสิลูก
ผม กินข้าวนมไม่ที่เกินนม
เรียกด้วยกดเรียกด้วย มาครับเรียกด้วย
มาดีค่ะ
มาครับ
ครับ
อร่อยไหมลูก
ครับ
อร่อย เก่งมากๆ very good 谢谢你呀你好吗
เรียกมา
เก่งมากโอ้กินเองด้วยเก่งมากค่ะ เก่ง
ไปนอนนอน
ครับเก่งมากเลยลูก
มานอนก่อน
ครับผม เก่งมากครับ เก่งมากเลย อร่อยไหม โอ้เก่งมาก พี่มิกเก่งมากอร่อยด้วย มากินกับน้องมิกกี้ครับชวนป้าๆนะเร็วๆมากินกับน้องมิกกี้ครับ
น้อง
พูดสิ
กึ่ง ครับ
อร่อยมากเลยครับ
แล้วก็
อร่อยมากเลยครับ มากินกับมิกกี้ครับ
โอเปา
เป่าสิลูกเป่าเอาพี่มิกเป่าเป่าก่อน เอออ้ำทีนี้อ้ำนี่อร่อยมากค่ะ อร่อยมากไหมคะ อร่อยมากไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ แซ่บไหม อร่อยไหม
เยียบด้วย
อร่อยมากไหมครับ
ด้วยมาก
อร่อยมากครับ อร่อยมากครับสิ มากินข้าวกับมิกกี้ครับ เรียกสิ
วันกินข้าวแล้ว
กินข้าวกับน้องมิกกี้ครับ
เอาน้ำ
เดี๋ยวแม่จ๋าไปเอาให้ กินเลยลูก โอเค เก่งมากๆ ขอบคุณค่ะแม่จ๋าก่อน
คุณคะ
บอกป้าๆก่อน ขอบคุณที่รับชมครับสิ
คุณคะ
เดี๋ยวก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ
คุณคะ
สวัสดีครับด้วย
คุณคะ
สวัสดีครับด้วย เอาวางไว้ก่อนแล้วก็สวัสดีครับก่อน กินทีละชิ้นนี่ลูก เอาวางไว้ก่อน เอาวางไว้ก่อนแล้วก็สวัสดีครับก่อน เอาวางไว้ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
คุณคะ
ยกมือขึ้นสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ พูดสิ ขอบคุณที่รับชมครับ
คุณคะนุชม
ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย FC ก่อน บ๊ายบาย
เอาปา
ขอบคุณนะครับ
คุณคะ
ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย <laughs> สวัสดีครับ